หากเพื่อนๆชอบใจคลิป 1 บาทปะทะ 1 ล้านบาท แต่ไม่ได้กด Subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด Subscribe มากกว่า 60% ขอทุกคนช่วยกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมและก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม แผนที่นี่จะพาเราไปที่ห้องรับสมบัติกันเหรอ ว่าแต่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยเอาละ กินน้ำดีกว่า เฮ้ย ในที่ทะเลทรายมันช่างร้อนเหลือเกินนะโอ้โหเฮ้ย เริ่มเย็นแล้วนะเนี่ยโอ้โหบ้าจริงจะนอนไหนดีวะเนี่ยตรงนี้มันก็มีแต่เอ้ย พวกกระบองเพชรหรือกระบองเพชรหมดเลยโอ้โหมีแต่กระบองเพชรหมดเลยโถ่เอ้ยชีวิต น้ำเหลือแค่3 ขวดจะรอดไหมเนี่ยเอ้ย เดินต่อไปชีวิตชีวิตเอ้ยทำไงดีวะเนี่ย แผนที่มันบอกว่าอีกไม่ไกลดิ แผนที่สมบัติห้องลับต้องหาใจได้เลย เฮ้ย ผมนายวะไม่ไหวแล้วแดดก็ร้อนร้อนชีวิตนี้เฮ้ยนี่แดดประเทศไทยแดดนะ โอ้ย เฮ้ยท่านใครอ่ะ น้ำหิวน้ำจังเลยน้ำ เฮ้ย เอาเฮ้ย ดีครับผมดีครับอ้าวสวัสดีอ๋อยเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยนี่มันที่บังเนี่ยเฮ้ย ก็อากาศมันร้อนอ่ะฉันมาอยู่ที่นี่ก่อนหน้านี้แล้วอ่ะมันร้อนเหลือเกิน อย่างนั้นเหรอโอ้โห นายพอจะมีน้ำเหลือหารฉันมา น้ำเหลือหารอ่ะ เอาเอาไป มาฝรั่งโอ้โหกินแล้วติดคอแห้งดีเพื่อนขอน้ำหน่อยโอเคได้ได้ โอ้ขอบคุณมากเลย มันไม่กินมาตั้ง10 ปี ก็ 2-3 วันแล้ว โอ้นี่อยู่นี่2-3 วันไม่มีน้ำเนี่ยก็นะอยู่แต่ในร่มอย่างเงี้ยมันเลยแบบ ช่วยให้แบบว่า ดีขึ้นเยอะแต่ว่าตอนคืนนี่เจ้าหนาวบอกเลยนะโอ้งั้นเหรอโอ้โหขอบคุณมากเลย แล้วนายทำอะไรที่นี่อ่ะเพื่อนฉันเหรอ เอาไงคือจะมาเที่ยวเล่นนะ เที่ยวเล่นทะเลทรายบ้าเปล่าไม่ได้บ้าแต่คือก็แบบไปทางผ่านเนี่ยคือถ้าเราเดินผ่านข้างหน้าไปอาจจะเจอแบบว่าเป็นบ้านเพื่อนไงบ้านเพื่อนอ๋อบ้านเพื่อนอ๋อแล้วนายนุ๊บอ๋อฉันเหรอฉัน มันแค่จะมาอะไรเนี่ย ฮะอย่าบอกว่าเดินเล่นอ๋อใช่ใช่มันเดินเล่นมันเดินเล่นเดินเล่นบ้าอะไรกันเลยสายตอนคืนฮะ เฮ้ยนี่ยังอยู่จริงๆเนี่ยโอ้ย ฉันจะตอบแทนบุญคุณนายกันนะบุญคุณเหรอ วันนี้ว่าฉันเนี่ยได้แผนที่สมบัติเหมือนกันฮะ แผนที่สมบัติเหรอเฮ้ยนั่นคืออะไรอ่ะโอ้ไม่ต้องมาเลยนายจะขโมยของฉันใช่ไหมล่ะฮะ ไม่ขโมยไม่ขโมยฉันก็โอเคในเมื่อนายกล้าบอกว่านายมาหาแผนที่สมบัติฉันก็เนี่ยมีแผนที่สมบัติเหมือนกันนะมีเหมือนกันเหรอ แต่ฉันไม่รู้กันที่ไหนอ่ะไหนดูแป๊บอ๋อมันบอกว่านายเดินไปอีกแค่ไม่กี่เท่าไหร่เดี๋ยวนายก็เจออุ้ยโหมากเลยอันนี้อ่านตั้งนานไม่ออกอุ้ย แล้วฉันจะตอบแทนแล้วกันนะ ของฉันเนี่ยที่ฉันสร้างอยู่ตรงนี้เพราะว่ามันจะมีแผนที่สมบัติอยู่แถวนี้นะแถวนี้เหรอใช่เพื่อนฉันก็ไม่ไหวแล้วเพื่อนฉันขอนอนนะไม่ไหว โอเคขอมากเลยแต่ว่า จะบอกดีๆถึงที่บอกฉันเนี่ยฉันเป็นคนแปลกหน้านะเฮ้ยเราไปเพื่อนซีกันแล้วเพื่อนเราแน่นายให้อาหารฉันถือว่านายใจบุญมากๆนะโอ้โหน้ำตาจะไหล เฮ้ยใจเย็น โอเคขอบมากเลย แล้วเดี๋ยวนะ แล้วว่าแถวนี้เหรอใช่แถวนี้แหละเพื่อนแถวนี้เหรอ มันก็ปกตินะแต่แบบเฮ้ยตรงนี้มันสว่างกว่าเนี่ยฮะไม่รู้อ่ะเพื่อนอยู่มาแล้วไม่เคยรู้ก่อนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยว โอ้ย นี่มันไม้ปลอมนี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าเอา อุ๊บอุ้ยเฮ้ย นี่มัน ภาพลวงตาเฮ้ยใช่ด้วยโอ้ภาพลวงตาว้าว อุ้ย อุ้ยข้างล่างมีเอ้ยอย่าบอกนะว่านี่เป็นโรงแรมทะเลทรายเฮ้ย มันเป็นบ้านรับทะเลทรายว่ะที่ว่าใครมาเจอแสดงว่าเอ้ย นี่มันของดีเลยนุ๊บโอ้โห เฮ้ย เกิดมาไม่รู้ไม่เคยเห็นมาก่อนโอ้โหสุดยอดเลยเฮ้ยนะงั้นแสดงว่าเราสามารถอยู่นี่ได้นี่ว่ามันไม่กี่ห้องอ่ะมีซื้อ2ห้องอ่ะ2ห้องเลยเหรอโอ้โหสุดยอดเลย2ห้องเลยงั้นเอางี้ห้องในห้องหนึ่งกับห้องหนึ่งโอเคไหมโอเคเพื่อนดีลกัน โอเคเดี๋ยวนะนุ๊บฉันคิดนะนุ๊บว่าคิดว่าอะไรนายตั้งร้านอีกทีนึงนุ๊บแล้วก็หาคนที่เดินอาหารอะไรเนี่ยมาเนี่ยแล้วเก็บค่าบริการซะโอ้ยจริงเพื่อนฉลาดจีเนี่ยสุดๆแล้วเพื่อน easy 200% โอ้ยเจ๋งเนี่ยแจ่มเลยโอ้แจ่มไหมเนี่ยโอ้สุดยอดไปเลยเพื่อนฉันจะเก็บตังค์ให้เยอะเลยแต่ถ้านายมาใช้ฟรีอะอุ้ยขนาดนั้นเลยนุ๊บโอ้แน่นอน เอาละงั้นนายไปก่อนเลยฉันขอเตรียมตัวแป๊บนึงนะโอเคเลย ค่อยๆลงมานุ๊บโอเคเพื่อน ว้าวมีบ้านด้วยแม่ โอ้ยบ้านลับนี่เป็นห้องนูบในห้องเล็กโอ้ เฮ้ย มีที่กดน้ำด้วยโอ้โหกดน้ำด้วยโอ้ย นะกดน้ำด้วยเฮ้ยแสดงว่านี่เป็นห้องนอนหนึ่งห้องมีไม้อัดอย่างนี้ด้วยการความร้อนโอ้โหเผื่อหนาวก็โอ้โหผิงไฟ ห้องนี้ก็ห้องใหญ่ โอ้อยู่กันสองคนโอ้อันนั้นสองอันโอ้โห สบายคืนนี้ เอ้ยโนมโนมฉันขอนอนนะโนมโอเคได้เลยเพื่อนโอเค โอ้ย รู้สึกแบบว่าเหมือนอยู่บ้านเลยโอ้โห เป็นบ้านลับที่ดีเนี่ยสมบัติของไอ้นุ่มที่ดีจริงเลย เป็นห้องลับใต้ทะเลทรายที่แจ่มเลย เอาล่ะงั้นมานอนไหนเหนื่อยแล้วเอ้ยแล้วก็เดี๋ยวเตรียมกรอกน้ำเรียบร้อยนะจะได้ไปเดินทางต่อไป เอาล่ะลาตรีสวัสดิ์
2,000 years later.
1 2 3 4 5 6โอเคกรอกน้ำครบแล้วเย้ เดี๋ยวเดินทางนี่ไม่ต้องหิวน้ำหมดแล้วค่อยๆจิบนะ สบายเหมือนกันนะเนี่ยห้องนี่เหมือนอยู่ที่บ้านเลยแต่มันอยู่ทะเลทรายตอนเช้าหน่อยนะมันน่าอากาศร้อนแน่ๆเลยแต่ว่า โอ้ มาไงเพื่อนโอ้ว่ายังไงอุ้ย นี่นายไม่ลงไปนอนข้างล่างเนี่ย ก็ลงไปนอนมาแล้วแต่ว่าก็สบายดีแต่ว่านะฉันต้องทำหน้าที่เป็นพ่อค้าให้ดีนะพ่อค้าเหรอ พ่อค้านูฟีเนี่ยพ่อค้าโรงแรมเพื่อนเป็นไง ชื่อเขาป่ะเอ้ยเข้ามากเลยโอ้ นี่นะถ้าด่าคนนะคนบ้านเนี่ยโอ้คนบอกเอ้ย คนนั้นบ้าไปทำการทะเลทรายอะก็บอกแล้วว่ามันเป็นธุรกิจนะ <laughs> อยากได้ที่นอนไหมเออจ่ายตังมาเออนั่นแหละเยี่ยมเลยเขา <laughs> เอาล่ะงั้นเราต้องจากลาในพื้นนี้ใช่ไหมอะเอิร์ธใช่ต้องจากลาเดี๋ยวเอาว่าเดี๋ยวว่างๆจะมาเยี่ยมกันนะโอเคได้เลยเพื่อนโอ้ยเลย เจอกันเจอกันเจอกันเพื่อนขอบคุณสำหรับน้ำนะเออมันกรอกน้ำได้เกิดกรอกน้ำด้วย โอเค เอาล่ะ เฮ้ย นั่นไง ตามที่นุ่มอ่านจริงๆด้วยเราเดินแค่ไม่กี่เมตรกี่กิโลแล้วก็สามารถถึงนู่นแล้วโอ้โห เฮ้ย ให้มันได้อย่างงี้ดิโอ้ยแต่ว่ามันเป็นพีระมิดใช่ไหมเนี่ย ว่าแต่เราเตรียมมาหาสมบัติอย่างเดียวเลยแต่ว่าเรา ไม่มีอะไรอุปกรณ์เลยตัวเอ้ย เอาละต้องสำรวจทีนิดทีนึงว่ามันมีไปเปล่า ฮัลโหลครับฮัลโหลครับมาสำรวจครับผม ปึ๊บ สำรวจหน่อย ไม่มีอะไรเลย <laughs> เอาไงดีวะเนี่ย แต่ว่านี่มัน มีแสงส่องมาอย่างนี้งั้นแสดงว่า มันต้องอยู่ข้างล่างนี้แน่เลย ไหน เดี๋ยวดีกว่านะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาเนี่ยเฮ้ย อ้าวสวัสดีนักผจญภัยฮะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยคุณเป็นใครเนี่ย ฉันก็เป็นเจ้าของทะเลทรายใต้ดินที่นี่นะ แล้วเธอล่ะทำอะไรที่นี่ผมเหรอนี่ผมมีใบที่สมบัติที่ โอ้ แผนที่สมบัติอย่างงั้นเหรอจะบอกเลยให้นะแผนที่เนี่ยต่อไปคนที่ถูกเรื่องนั้นที่ฉันได้มาแล้วเจ้าได้มายังไงอะผมเหรอไปเจอมาจากขยะโอ้โห สมควรได้รับการเลือกตั้งอย่างยิ่งบ้าเบาเฮ้ยเอาล่ะ งั้น ฉันขอถามคำถามง่ายๆนะคำถามเหรอ คำถามอะไร ฉันจะให้เธอเลือกสองทางเลือกระหว่างซ้ายกับขวาเธอจะเลือกอะไรเลือกได้สองอย่างจะเอาซ้ายขวาก็ได้ถ้าเธอรอดชีวิตได้เธอก็ เลือกอีกประตูนะ รอดชีวิตได้แสดงว่ามันต้องมีประตูที่ประตูหนึ่งที่ต้องเป็นแบบมาฆ่าผมใช่ไหม จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะแต่ก็น่าคือต้องเลือกนะระหว่างขวากับซ้ายขวากับซ้าย ขวาร้ายซ้ายดีอีไปแล้ว อุ้ยอุ้ย ดีก็บ้าแล้วโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยซ้ายดีก็บ้าแล้วเอ้ยเนี่ยเอ้ย อุ้ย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  ซ้ายดีก็บ้าแล้วโอ้โหนี่เราต้องปกป้องตัวเองจากมัมมี่เนี่ยโอ้โหเอ้ยขวาร้ายซ้ายดีก็บ้าขวาดีซ้ายร้ายดิเอ้ยโอ้ยไปตรงไปตรง ไปตรงไปตรงโอ้ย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  โอ้ โอ้ยอย่าเข้ามานะเว้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเว้ยอย่าเข้ามาเว้ยอย่าเข้ามาเว้ยโอ้โหเกือบตายโอ้ย ซ้ายดีบ้าอะไรโอ้โหเป็น อีเฮ้ยอย่าเฮ้ยมันนี่ มีโล่อะมีโล่อะบอกมีโล่อะ ฮะ อีนี่แน่โถ่ สายดีบ้าอะไรโถ่ เอาละขึ้นไปไหมฮึบโอ้อ้าวว่ายังไงเป็นไงบ้างข้างล่างฮะขวาล่างซ้ายของเธอนะ <laughs> ไม่ช่วยชีวิตเลย เฮ้ย โอ้ย อะไรกันเนี่ยแต่ทางขวาทีเนี่ยก็ลองดูไปทางขวาแล้วเจอ monster ตัวแปลกๆก็ได้นะ ไม่กล้าเลือกขวาเลย จะไม่เลือกก็ได้กันแล้วแต่นะ <laughs> น้อยไหนๆผมก็มาที่แล้วผมเป็นผู้เลือกที่ได้เอาแผนที่สมบัตินี้จากขยะมาผมเนี่ยจะต้องได้สมบัติกับไม้กับมือไปบ้างยังงั้นเหรอ <laughs> น่าสมเพชนะเนี่ยเอาแผนที่สมบัติจากขยะนั่นนี่เธอเชื่อด้วยเนี่ย อ้าวถ้าผมไม่เชื่อแล้วผมจะมาเจอที่นี่เหรอแล้วผมคงไม่เจอกับเพื่อนรักที่ผมอยู่ข้างบนนะ โอ้งั้นเหรอคนที่โหยหาสมบัติแล้วงั้นเหรอแล้วความเชื่อแล้ว เอาว่าเธอสอบผ่านฮะ สอบผ่านอะไรอ่ะ เอาละลงไปข้างล่างเลยข้างขวาขวานี่เหรอ ถ้ามันมืดอ่ะอ๋อให้ยืมใจกันโอเค ก็ได้ โอเค ฮึบ เอ้ย โอ้โหโอ้ยทำไมมืดจังเลยวะเนี่ย แต่อะไรนะไอ้โคมไฟโอ้ย ว้าวโอ้ my god อุ้ย นี่มันสมบัตินี่นาว้าวว่าแต่จะเก็บไงวะเนี่ยเฮ้ยไม่มี pickaxe เลย คุณเจ้าขอผมขอ pickaxe ได้ไหมอ่ะโอ้ยไม่เตรียมการ์ดอย่างเอาไปขอบคุณครับ โอ้ย pickaxe โอเค อุ้ยขอได้ครับผม โอ้ยขอโทษ โอ้โหโอ้ย ขอบคุณนะครับที่ใจดีผมให้ผม pickaxe ผมมาอุ้ยแรงเกินแรงเกินแรงเกิน โอ้ย รู้อย่างเงี้ยคุณ pickaxe มาแต่ว่านะเราไม่มีทางเลือกมาก แค่เตรียมน้ำใช่ไหมหาก็หมดไปหลายบาทแล้วอุ้ย pickaxe ก็ยิ่งหลายบาทอยู่เก็บนะครับเก็บนะครับ เก็บจนนี่ โอ้ทอง คนเดียวโบ๊ะเบะโบ๊ะบ้าเลย โอ้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคต่อไปก็ ฮึบ โอ้ยเอ้ยจีนมืดจังเลย เอาละ อ๋อโอ้เรียบร้อย เรียบร้อยสมบัติอย่างที่3สุดยอด เอาละ ขึ้นไงนี่ไงฮึบโอ้เฮ้ย ว่ายังไงล่ะเป็นไง สมบัติจะพอไหมฮะพอไหมเหรอ ยังมีมากกว่านี้เหรอ ก็อาจจะมีอีกแต่มั้งนะก็ไม่รู้เหมือนกันเอาแล้วคุณอยู่ที่นี่ยังไงเนี่ย ฉันอยู่ที่นี่ยังไงเหรอก็ต่อเมื่อคนตามหาสมบัติเอาง่ายๆถ้าเธอไปจากที่นี่ ที่นี่ก็จะหายไปเอ๊ะจะหายไปเลยเหรอใช่นะก็ถือว่าเป็นการเคลียร์ dungeon นะมั้งก็สนุกจริงๆนะที่ได้เจอกับเธอเนี่ยไม่ได้คุยกับเธอนั่ง ไม่ได้คุยกับคนอย่างนี้ตั้งพันปีนะพันปีที่เราเจอคนมาฆ่ามัมมี่กับอันนี้เหรอก็คงประมาณนั้นมั้งเอาละ งั้นรีบกลับไปแล้วเด็กๆเอาไว้นะที่มันอันตราย ครับผมครับ ว้าวไปทางหลังนะอ๋อว้าวไปหลังไม่น่าผมกลับขึ้นไม่ได้ งั้นถ้าผมขึ้นไปมันจะหายไปจริงเนี่ยก็หายนอนเราด้วยเลยได้ เอาละ ไปนะ สนุกประมาณนะเอาไว้เจอกันครั้งหน้านะเฮ้ยครั้งหน้าไหนอะเถอะหน้านะไปเถอะนะโอเคได้ครับเฮ้ยฮึบ ไหนไม่เห็นหายไปเลยโถ่เอ้ยเฮ้ยโอ้โห หายไปจริงเว้ยเฮ้ยโห เลียสนิทเลย งั้นแสดงว่าแผนที่สมบัตินี่ เฮ้ย ไม่จะเป็นสิ่งนั้นเนี่ยฮึบทิ้งเลย งั้นแสดงว่าถ้าเราไปหาแผนที่สมบัติเราก็จะได้เจอลุงสีเนี่ยโอ้โหถือว่าเราจะไปช่วยลุงให้หายเหงาสักนิดนึงยังดี เอาล่ะ คราวนี้แล้วก็เอาไปแบ่งกับไอ้นูบดีกว่าจะธุรกิจจะได้กลายเป็นแบบว่าบ้านรีสอร์ททะเลทรายเงี้ยนะถือเป็นการแบบเพิ่มธุรกิจทางเลือกกับเพื่อนเราเอาล่ะ ไอ้นูบรอก่อนนะเว้ยอย่าเพิ่งตายเฮ้ย ทะเลทรายมันร้อนก็จะเป็นเพื่อนเฮ้ยนูบ